พามาเบิ่งลูกกบน้อย ซื้อฮวกมาขายพี่น้อง เป็นโตกบหลายแฮง ท้ายฤดูกาลแล้ว พี่น้องเฮาถามว่ามีลูกกบขายบ่ว่าซั่น บ่มีเนาะธันวาเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีครับ ขายเป็นลูกฮวกเบิดก็เป็นลูกกบ ช่วงต้นฤดูกาลพี่น้อง มื้อนี้ก็ขายลูกฮวกเบิดมื้อจ้ะ
ไปหาเกิบให้ฮวกมาขึ้น
บ่ ธันวาเป็นผู้หาเกิบฮ้างมาให้ฮวกขึ้น
อันนี้ฮวกขึ้นหลายล่ะ
จ้ะ เบิ่งว่าสิรอดบ่
มันว่าพักน้ำบ่จ๊ะ
อันเจ้าของก็ขายม่วนหลายพี่น้อง จนบ่ยังกบไว้เลี้ยงเป็นกบเนื้อเลยเนาะ <laughs> ธันวา
กบใหญ่มีอยู่
ก็เลี้ยงเป็นไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ชุดหนึ่งล่ะ ที่เคยถ่ายให้เบิ่งล่ะ ค่าแต่ขายฮวก ขายดีหลาย อันบ่ได้ถ่ายคลิปลงคลิปเลยมื้อนี้ พอดีลูกค้าห่างๆ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
พี่หมู่นี้ก็มีแม่
ครับ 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 เบิ่งสิตากขึ้นเบิ่ง ฮวกใส่เบ็ดขายขีดละ 35 บาทพี่น้อง คนก็ปีนี้พอมีปลาจ้ะ ก็พอได้ขายอยู่ฮวกก็ได้ ฮวกเจ้าของใหญ่บ่ทันก็ไปรับมาเสริมกันจ้ะ พี่น้อง ตัวตายก็เก็บออกเอาไปให้ไก่กิน ตัวเป็นขาก็เก็บออก
แม่เบิ่ง เบิ่ง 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 สิจับขึ้นให้เบิ่ง
ครับ
นิ่งเลยแม่ คันจะเข้าจับขึ้น ตายบ่นี่
ตายบ่จ๊ะ เอาไปให้ไก่กินเท่านั้นล่ะลูก
เอาลงน้ำบ่อันนั้นเลย
ขายดีจักทุนอยู่ไส กำไรอยู่ไสดอกพี่น้อง เอามามันตายหลายฮวก รอบนี้สิถึงทุนบ่บุ
หัวบักใหญ่เลย นี่ มันตาย
ขายจนฮวกสิเบิดแล้วบ่ทันได้ทุนอยู่ มันตายหลาย
ตายหลายแฮง
เอาฮวกใหญ่มา หาฮวกน้อยใส่เบ็ดก็บ่มี ฮวกใหญ่มาก็ราคาก็แพง ก็เทิง
ไปเอาอยู่
ตายนำพร้อม ไปเอาอยู่พิมูล โอ้ย ธันวาคือฮู้วะ เอาอยู่พิมูล ลุงไปเอากับอ้าย
อ้ายฮู้ตัวแม่ แม่เว้า
โอ้ แม่เว้าให้ฟังบ่ ครับ แสดงว่าจำได้ สมองเริ่มดีแล้ว เด็กสมาธิสั้น สมองเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ พ่อกับลูกเพิ่นไปใส่เบ็ดมื้อนี้พี่น้อง
ข้ามแล้วบ่ทันมาอยู่
ลุงบ่มาดอกลุงนอนใส่เบ็ดเลย
แม่บ่จักลุงว่าลุงเอาเขาไปหลายแห่ง
ครับลุงห่อข้าวไปนำ อยู่กับหลานน้อยสองคนมื้อนี้
สองคนกับแม่
ครับครับ
ขายหวกนำ
ขายหวกนำขายหนูพร้อม วุ่นวายเลยอยู่ผู้เดียวเธอขายของในร้านพร้อม ท่านว่าเฮ็ดหยังซอยแม่
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก ได้หยังกินแลงว่าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ <laughs> บ่แม่นแม่บ่ได้เว้าตัวนี้ <laughs> กินหยังข้าวกับหยังวางแลงนั่นจำบ่ได้เลยนี่ กินข้าวหยัง
โอ้โห
ข้าวเจ้ากับหยัง
กับผักกะเพรา
เออ นั่นล่ะจำได้แล้วบัดนี้ <laughs> ให้เบิ่งหน้าบ้านเฮายามแลง พี่น้องหน้าบ้านก็มีสวนผัก
พี่อิหยัง
พอได้เก็บผักขะแยงลูก
ผักขะแยง
เออผักขะแยงแม่ปลูกใส่กระถางไว้
อันนี้ก็เก็บมา
ผักอีหินจ้ะ
ผักอีหิน
เก็บมาปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งนี่ล่ะ
แม่
รุ่นใหม่บ่ฮู้ได้ผักอีหินเป็นแนวใดนี่ แม่ก็เลยเอามาปลูกไว้ให้เบิ่ง
แม่มันดอกงาน
ครับครับนี่เด้
มันเป็นดอกไม้เลยนี่หันตอนแม่บ่ทันถ่าย
ครับครับ อันนี้ผักตังสายพี่น้องผักตังสายผักชีนี่ มีราคาแฮงจ้ะมันเฮ็ดยากฝนตกหลาย ก็สิมาเว้าเรื่องราคาผักให้ฟังนำพี่น้อง ผักที่ซื้อช่วงใส่งาน งานขาวดำร้านวังหันละจ้ะเป็นผู้ไปตลาดเอง
พี่บัก
นี่ต้นหอมนี่โลละ120พี่น้องอยู่ตลาด ที่มาฮอดผู้บริโภคเฮา มาฮอดคนกินนี่แหละโลละ120บาทจ้ะ บาทนี้ อันนี้ก็โลละ140บาทพี่น้องนี่ นี่ ผักชีหอมโลละ160ราคาผักราคาของแต่ละมื้อมันก็บ่เท่ากันดอกพี่น้องบางมื้อก็ขึ้นบางมื้อก็ลง แต่ว่าช่วงที่ไปจ่ายนั่น ก็อยู่ประมาณนี้ อันคืนซุอย่างเนาะลูก
น้ำโคกขวดใหญ่ก็ขึ้น
ครับ เพิ่นฮู้ได้ราคาของ
ขึ้น
บักเขือบ่ได้ซื้อเพราะว่าหมู่เพิ่นเอามาซอย
บักเขือใหญ่ตัวนี้
บักเขือ
บักเขือใหญ่
มาซอยในงานหลายถุงอยู่ บักฮุงก็บ่ได้ซื้อ บักฮุงเห็นหมู่ลงเฟซเพิ่นว่า โลละ3 บาทพี่น้อง บักฮุงตำ
บักฮุงตำบ่
จ้ะ กระถุงหนึ่งก็ประมาณ30 35 บาทนี่ล่ะ
มื้อนี้ห้องแห้ง
บาดนี้ กะหล่ำถุงละ190 200ถุงหนึ่งกะ5 โล 10 โลเนาะพี่น้อง
อิหยังอ่ะแม่
กะหล่ำนั่นล่ะ
กะหล่ำบ่
เออ
พูดอะไรอยู่หน้าพุ่น
แม่เอามา ฮู้แล้วล่ะบ่แม่บ่ทันพาปลูกอยู่
พูดละ มันหกระบาดนี่
ผักกาดขาวกะ 190ถุง5
อยู่หน้า
โลหรือ10 โลเนาะพี่น้องเบิ่งของกะ หิ้วขึ้นหิ้วขึ้นฮู้แต่ว่าเป็นถุง
นอนกินบ่ ใบมัน
ครับ ผักคะน้าบักเขือ
กะหล่ำเด้อ
ของแพงแฮงพี่น้องม่วนผัก ช่วงนี้ ของสวนมันเฮ็ดบ่ได้ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดมันก็เปื่อยถิ่ม
เปื่อยทิ่มบ่แม่
อันนี้สิเป็นหอมเลยเด้อจ้ะ นี่ มีบ่งมาลงคือกันเด้นี่
บ่ง
แม่น
อยู่หน้าก็คือกันนั่นล่ะ
ครับ นี่แหละ หอมเลยก็ สิปลูกใส่ กระถาง ขยายออกให้มันแตกกอใหญ่ๆกว่านี้ก่อนจ้ะ ก็จั่งสิค่อยขยายออกเรื่อยๆส่งให้ผู้ใดที่อยากเอาไปปลูก ไปเบิ่งทางพู้นต่อปะ เบิ่งทางบักพริก
อันนี้ใบกะเพรา
บักพริก ยามกลางคืนเห็นหุ่งบ่ล่ะ
เห็น
<laughs> ปลูกไว้ใกล้ๆมือฝั่งนี้ก็หลายเติบอยู่จ้ะ หอมเลย นี่มันเปื่อยลงพี่น้องมึงติล่ะ มัน สิได้เอาออกปลูกใหม่อยู่ ที่มันเปื่อยนี่มันมีแนวเจาะมันทางใต้จ้ะ มีแมงจีซ้อน
แม่เบิ่งเปื่อยเบิดทุกกระถางเลย
ต้องเทดินออก เออ
บ่ยั่งเลย
ครับ ต้องเทดินออกแล้วก็ตากไว้เอาแมงอันนั้นขึ้นมา ใส่เบ็ดตัวแมงจีซ้อนนี่หอยอันนี้ก็สำคัญ จัดการท่านว่า ปลูกหยังก็บ่ค่อยงามดอกพี่น้องพี่เพิ่นมาหากินของเฮา
เหยียบทิ่มเลย แม่มาสิเหยียบทิ่ม
อุ้ยเหยียบทิ่มเลยบ่ลูก
มันมากินผักเข้าตัวก็เหยียบทิ่ม
เออมันมากินผักเฮาพี่เด้ สำพ่อผักอันนี้แม่บ่ย่างเลยนี่ ผักหอมเปรย์แม่บ่ย่างเลยเอ้า ขิงก็ปลูกไว้พอได้ใส่น้ำข้าวปุ้น กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง กลางคืนก็ต้องมาไต่ไฟหาแมงหอยทากนี่ล่ะ พี่
บักพริก
บักพริก
คือติด
พริกกำลังสิเป็นดอก บักพริกหมู่ถ่ายคลิปปลูกกับน้องธันวาจ้ะ
แม่มึง ตั๊กแตน
ครับ แม่ ปล่อยมันซะลูก
ปล่อยมันซะ ให้มันไปหากิน
พริกเพิ่นนอนได้นี่ พริกกลางคืนเพิ่นนอน
ไป
สิผสมมาฉีดเพลี้ย
อีหยัง
นี่ ผสมอันนั้นมาฉีดก่อนธันวา
อันนี้ก็ใหญ่อะ
เออ ใหญ่แล้ว
อันนี้
หลายต้นอยู่พี่น้อง
บักพริกบ่
บักพริก
แม่ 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 หอยทากนี่นะมากินผักเบิด
แม่นครับ
แม่ อ้ายเห็นอีกเหรอ
อันในพื้นก็เอากระสอบปุ๋ยมาปูก่อนพี่น้อง จั่งตั้งกระถาง บ่ปูบ่ได้จ้ะ มันหญ้าหลายแฮง
หญ้าหลายแฮงสิฮกอีก
มันสิฮกอีก
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปบ่งามบ่ลูก
ถ่ายคลิปบ่งาม
ครับ <laughs> ลูกก็จักความขนาดเด้ เป็นงานแฮงพี่น้อง <laughs> ธันวาคนเก่ง
คันแม่ลงคลิปมันสิบ่งามอีก
ครับ แม่นลูกแม่น คันมันมีหญ้าฮกๆ มันก็บ่งาม ผักพายเฮาก็ยังอยู่กระถางเดียว อยู่ท่อเดียว ท่ออันหนึ่งนี่มีบักหอยพี่น้อง เกลี้ยงเลย บักหอยมากินเนาะธันวาเนาะ
แม่นึกหาเห็นบักหอยมาหม่องหัวนำ
ครับ เอาล่ะท่านผู้ชมก็ลูก คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเลาะยามกลางคืน นี่เบิ่งติล่ะ เอาไปให้ไก่ซะนั่นลูก ตัวมันตาย เดี๋ยวมื้อเอาใส่โจกไว้ มื้ออื่นจั่งเอาไปให้มัน มันมืดแล้วมื้อนี้ สิได้ให้อาหารหนูแทนลูกพี่น้อง กบก็เกลือเหยื่อแล้ว
แม่เบิ่งมันกินกันแม่ ตายเบิดเลย
แม่น มันกินกันล่ะกบนะ
อันนี้เอาให้มันกินกัน
ครับผม เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ล่ะท่านผู้ชมก็ลูก
สวัสดีครับ